มาสไลเดอร์ลงมาเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บขาเลยไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องนิกกี้มาเทศบาลมาทำธุระนี่แต่ว่า เราเห็น
อะไร มาหน่อย
โอ้ น้องนิกกี้เห็น สัตว์นะสวนสัตว์นะนี่ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ตัวอะไรคะนี่นี่นี่ตรงนี้ นี่นี่นี่ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร
เสือ
เสือ
หมา
อันนี้ม้าลาย
อะไร
นี่แล้วตัวนี้นี่นี่ในนี้ นี่นี่นี่ในนี้ตัวอะไรนี่ ฮะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้ป่ะอันนี้ตัวอะไรรู้ป่ะ
อาโล
ไม่รู้อันนี้น่าจะสิงโตนะสิงโตสีดำ
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอแล้วอันนี้ตัวอะไร
กวน
กวาง ตัวอะไรนะ
กวน
กวางนี่นี่นิกกี้ตัวอะไรอยู่ในพุ่มไม้นี่ อยู่ในพุ่มไม้คอยาวๆ ตาเอ๋ นี่ โอ้ยีราฟอยู่ในพุ่มไม้เลยใช่ไหมใช่ยีราฟปะ
ใช่
ใช่นี่แล้วอันนั้นตัวอะไรน่ะเนี่ย ไหนเดินไปดูสิ เดินไปดูสิอันนี้ตัวอะไรเนี่ยฮะ
ใช้ไอเป็น
โอ้ช้าง elephant
อันนี้มา
ช้าง elephant อย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวรถชน นี่แล้วก็นี่มีกวางกวางสีขาวอีกตัวหนึ่งนะอยู่ในพุ่มไม้ มีเสือด้วยนี่เสืออยู่นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ <laughs> อันนี้ตัวอะไรหนูตัวอะไรเดินไปดูสิ ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะเนี่ย
ตัวแก เกล่า
แกะกินหญ้าแกะมันกินหญ้าอยู่ใช่นี่พุ่มหญ้าใหญ่ๆเลยแกะมันกินหญ้าอยู่ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงสนามเด็กเล่นมีสนามเด็กเล่นอีกตรงนั้นปะเดินไปตรงนี้เลยนี่เดินไปข้างบนนี้เลยลูก ไปข้างบนนี้เลย เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงสนามเด็กเล่นอีกนะ นี่ไปเมื่อกี้เดินไปเลย ไปเลยครับเดินไปเลยเดินไปเลยครับ นี่
เสีย
มาตามแม่มา
หนูอะไร ทางนู้น
อ๋อมาตามแม่มาเร็ว แม่มาเร็ว ดีๆนะระวังล้มนะ
ไม่รู้ค่ะ
นี่เรามาดูอ่างบัวกันนะน้องๆนี่บัวสวยมากเลยบัวสีม่วงสีชมพู
ไม่มี
เดี๋ยวเรามาดูที่มีปลาหรือเปล่า
ไม่มีปลา
นี่ไงนี่ไงปลาอยู่นี่
อันนี้
นี่ปลาอยู่ตรงนี้น้องๆเห็นไหม
ไม่ช่วยอุ้ม
อ๋อแต่ว่าปลาเขาจะมองไม่ค่อยชัดนะเพราะตัวเล็กนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่น นี่ แล้วก็มีหอยด้วยนะน้องๆหอยเกาะอยู่ แต่ว่าดอกบัวสวยมากเลย
มีหนอน
ไหนหนอน
ตูน
โอ้มีหนอนด้วยเหรอ โอ
นูน้
ใช่เหรอ
ใช่ เดี๋ยว
หืย นี่ไง สนามเด็กเล่น
ตะวันล้อม ครับที่ลาตุ่ม
อ๋อ
ตะวันล้อม
สนามเด็กเล่นของเด็กๆ อะไรนิกกี้ไปขึ้นมาสิไปขึ้นมาสไลเดอร์สิขึ้นได้เปล่า
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นตรงนี้ไง เนี่ยปีนขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวแม่อุ้มขึ้นไหม นี่ขึ้นอันนี้ดีกว่าขึ้นอันนี้ดีกว่านี่อันนี้น่าจะมีบันไดข้างหลังไปขึ้นบันไดข้างหลังนู่นน่ะ เออไปขึ้นบันไดข้างหลัง
จะมาจะช่วยหลัง
นี่นี่ไงนี่ไงบันไดนี่เขามีบันไดให้ขึ้นนี่ เออขึ้นเลยอ่านไหมช่วยจับ
คืออุ้ม
กี่ขึ้น
สับ
อึ๊บ
คือ
เออขึ้นทีละขั้น เออ เออ
อ่า
อ่า ค่อยๆนี่มันลงทางนี้สิโอ้โหไปขับอะไรอ่ะขับเรือเหรอ เออหมุนขับเรือเหรอครับทางนั้นน่ะ นี่แม่จ๊ะเอ๋ตรงหน้าต่างนี่ เฮ้ยจ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้เห็นนิกกี้ทางนี้ไหนตรงนี้เหรอโอ้โหคนขับเรืออยู่ตรงนี้เหรอคะ ขับเรือไปไหนคะเนี่ย โอ้โห ขับเรือเก่งจังเลย ขับเรือเก่งจังเลยคะคุณ ไหนมาสไลเดอร์ลงมาเลย หนึ่งสองสามวู้ โอ้ยโอ้ยเจ็บขาเลยไหม เจ็บขาเลยไหมมันฟุดเลยอ่ะขามันใส่เกงขาสั้นอ่ะ
ค่ะ วุด นี่จะค่ะจะ
นี่อันนี้ก็เป็นที่นั่งนะ มันเป็นของเด็กน้อยนะ แม่นั่งแล้วมันจะพังไหมอ่ะ อึ๊ะ โอ้ นั่งได้อยู่นะน้องๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันจะหล่นนะเดี๋ยวมันจะพัง
หนูต้องแก้อะไรดีกว่า
ไหนอันไหนอีกอันไหนอีก ไม่ได้ไม่ได้ตรงนั้นไปไม่ได้ลูกครับ โอ้ตรงนี้ก็มีบ้านนี่มีบ้านแต่ว่ามันเปื้อนไหม
ไม่เพื่อน
เปิดประตูได้ไหมกี้เปิดประตูดูสิ โอ้เปิดประตูได้ด้วย โอ้กี้เข้าไปเล่นในบ้านเหรอ โอ้โหไหนโอ้นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้นั่นน่ะเก้าอี้น่ะ โอ้ปิดประตู โอ้ปิดประตู โอ้ โหอะไรมาชะโงกหน้าโอ้โห อ๋อตรงนี้มันมีเก้าอี้ให้นั่งเหรอ โอ้ โอ้ตรงนี้มันเป็นเก้าอี้ให้นั่ง
มันเรียกค่ะ
ออกมาแล้วครับเหรอเย่ โอ้น้องนิกกี้ไม่เยอะไหนเอ้าอันนี้ปิดหน้าต่างไว้ก่อนสิเดี๋ยวแม่มาเคาะหน้าต่างอันนิกกี้เปิดให้แม่นะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวแม่เคาะหน้าต่างก่อน ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมโอ้ มีคนอยู่ด้วยเหรอ
กีดูบัน
โอ้นิกกี้อยู่บ้านโอ
เอามาแล้
ออกมาแล
้ว้
ว
ประตู
ปิดหน้าต่าง
ปิดประตู คือ
ไปขึ้นสไลเดอร์อีกป่ะ ขึ้นสไลเดอร์อีกป่ะ
มาอาที่ข้าบ้าน
<laughs> โอ้เข้าบ้านโอ้ติดใจบ้านเหรอ ติดใจบ้านเหรอโอ้ทางนี้ก็มีหน้าต่างนะ อ่ะปิดหน้าต่างก่อนอ่ะปิดหน้าต่างเดี๋ยวแม่จะเคาะละ ก๊อกก๊อกก๊อกให้แม่เคาะก่อนสิ ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม จ้าเอ <laughs> เดี๋ยวหมาป่าจะมาเข้าบ้านแล้ว โอ้ปิดประตูดีๆนะหมาป่าจะมาเข้าบ้านนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ก็แม่ไงไม่เป็นหมาป่าไงเมื่อกี้เป็นลูกหมู ลูกหมูแอบอยู่ในบ้านแล้วเดี๋ยวหมาป่ามาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก
โอเคมาไอ
โอเคไม่เอาไม่เอากลัวกลัว
กลัว
ไปขึ้นสไลเดอร์อีกรอบไปเดี๋ยวเราไปแล้วไปหาเย็นนึกละ
เอามาเชียร์ เอามาเชียร์
เอาไม้เขี่ยไหนอะ ขึ้นไหมขึ้นอันนี้ไหมเนี่ยสไลเดอร์สูงเนี่ยแต่ว่ามันสูงไปนะไปขึ้นสไลเดอร์อันนู้นดีกว่าอันที่มีบันไดอ่ะเนี่ยเขาก็มีประตูให้เข้าเหมือนกันนะแต่ว่าข้างล่างมันเป็นต้นไม้เนี่ย เปิดประตูจืดแต่ว่าข้างล่างมันเป็นดินเป็นต้นไม้หมดแล้วไปขึ้นข้างหลังไปขึ้นข้างหลัง ไปขึ้นข้างหลังลูก ไปนิกกี้ไปขึ้นข้างหลังขึ้นบันไดข้างหลังนี่มา เร็วเร็วมาเร็ว เร็ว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 โอ้มีเชือกให้ปีนด้วยเนี่ย ตรงนี้มีเชือกให้ปีนด้วยนิกกี้ นี่เราเล่นปีนเชือกกัน เล่นปีนเชือกกันตรงนี้นะนี่ ปีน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 ขึ้นไปสูงสูงเลย
ไหน
อันไหนอ่ะ อันไหนครับเล่นอันไหนครับ เล่นอันไหนครับ <laughs> ไปเข้าอันนั้นเหรอ ไปเข้าอันนั้นอีกเหรอ ไปหายายนึกเถอะปะ มา bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว มาอ่ะ bye bye นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
NickyNan Channel